ยังคงเชื่อมั่นเช่นเคยครับผมว่าคอมกับลูเซียนจะมีประสิทธิภาพเหมือนเดิมนะครับนะเพราะฉะนั้น MC Mercenary ตอนนี้เขาแบนเป็นทางด้านของ
ครับ
Galio FT TF นะครับขออภัยเป็นทางด้านของ
อืม
Fiora ด้วยครับ
อา
ถัดมาเป็นทางด้านของ Invade Esport ที่แบนซิกคามิลกับทางด้านของอารินะครับ ซึ่งแน่นอนว่ามันเป็นตัวที่แบบปล่อยไม่ได้เลยนะครับ คือปล่อยเนี่ยถึงจับตายแน่นอนนะครับ ตอนนี้ทางด้านลูเซียนจะมาพร้อมกับนามิเช่นเคยนะครับ ส่วนInvade Esport เลือกทางด้านของกากัสกับโอลาฟอีกแล้วครับ คือพอเขากดลูเซียนเนี่ยเอาโอลาฟมาเลยนะ เพราะว่าลูเซียนมันต้องการระยะเวลาฟาร์ม ส่วนโอลาฟเนี่ยมันสามารถระเบิดได้ตั้งแต่ช่วงต้นเลนนะครับนะ แบบเข้า gank ก็ได้เพราะแบบโอ้จริงๆแล้วตั้งแต่เวลแรกเขาก็สามารถแบบดวลเดี่ยวกับใครก็ได้แล้วครับ เพราะว่ามีทางด้านของ Undertow นะแบบฟาดลด cooldown ได้ด้วยนะครับ
ครับ อืม
โอ้ไหลต่อเป็นทางด้านของเลงเนตันครับผม ว้าว
อา
นะฮะแล้วก็เป็นทางด้านของฮอกกี้2 carry ครับเขาเปลี่ยนจากเกมที่แล้วที่ว่าเฮ้ยเลนกลางเนี่ยมันยังไม่ใช่ carry นะฮะจะเป็นทางด้านของไอริตอนนี้พวกเขาเอาคอกี้มาเป็นอีกหนึ่งครับ ยังไม่รู้นะว่าจะเป็นทางด้านของใครไป เลนอื่นแทนนะครับผมเพราะว่าจริงๆแล้วลูเซียนกับคอกี้มีชื่อในเรื่องของการไม่ยืนเลนตัวเองนะครับ เป็นเวลามาจับคู่กับ carry ด้วยกันก็จะไปเลนอื่นนะครับผม นะแล้วก็เป็น J4 ด้วยครับ
เป็น Sings อืม
ครับโอ้ซิงเกตครับกับทางด้านของ ใครครับเป็นทางด้านลาคันกับซายาคู่นี้อีกแล้วนะคือ comp แทบจะเหมือนเดิมเลยนะครับ
ครับผม
เพียงแต่ว่า จะไม่มีลูลูนะครับผมแล้วอาจจะมีทางด้านของกากัสมาแทนเลนด้วยนะครับ
อืม
ก็จะเป็นโอลาป่าเหมือนเดิมนะครับ
ครับผม
ส่วนดาร์กเอ้ยขอไปเป็นทางด้านของบารอนครับ ก็จะเป็นในส่วนของกากัสนั่นเองนะครับ ซึ่ง ช่วงต้นเกมก็ไม่ควรไปยุ่งกับเขาเหมือนเดิมนะระเบิดแรงเหมือนเดิมนะครับ
<chuckles>
แต่เลนเนตันก็ต้องทำไม่ได้นะ
ครับ
เพราะว่าถ้าพลาดในแบบตาที่แล้วนะครับ ที่ไปแจกให้ก่อนตั้งแต่รู้สึกจะได้
อืม
first blood ไปเรื่อยเลยนะครับนะฟิโอล่าในเกมที่แล้ว
ครับ
มันก็จะแบบทำให้เลนระเบิดได้นะครับ เขาสามารถโดน
อืม
gank ได้เร็วมากขึ้น ดังนั้นห้ามพลาดเด็ดขาดครับ
น่าสนใจในเรื่องของ last pick ครับผมเป็นทางด้านของ Sins นะก็ ที่เรสปอร์ตครับโซนการเล่นเนี่ยจะค่อนข้างหนักหน่วงกันนิดหนึ่งนะครับเพราะว่า ยิ่ง late มาไอตัว Sins ครับผมที่แคทไทยเล่นมันก็จะยิ่งแรงขึ้นเรื่อยๆนะครับผมนะแรงจัดๆเลยแหละผมคิดว่านะแล้วก็จะมีเรื่องของ
ใช่ฮะ
Explosive Crack ครับผมที่จะทำลาย position ครับผมในการ ไม่ว่าจะเป็นคอกิครับผมอาจจะแบบยืนยิงยิงอยู่แล้วก็ตัวไหลเข้าไปในกลางดงหรือว่าโดนผลักออกเนี้ย เป็นการ cut off ผมในตัวของ middle line ครับผมนะ front line back line นี่ก็จะโดนฉีกออกไปครับผมแล้วก็อาจจะโดน pick off ได้อย่างรวดเร็วนะครับตรงนี้ต้องระวังครับผม MC Machinery ส่วน MC Machinery ครับก็แน่นอนครับผมเลือกมาอย่างนี้ก็เป็นทางด้านตัวของ ดาบค่อนข้างโลภครับแต่ว่ายิ่ง late ก็ยิ่งโหดครับตามนั้นเลยนะครับผมและตอนนี้ก็เล่นเหมือนเดิมครับนะคาร์เซต้ารูเลอร์กับวอเตอร์เจสครับเจอกันลิสแล้วก็นิริตนะครับเล่นแบบเดือดๆนะฮะ นะมีโอกาสเข้าทำก็เข้าทำก่อนเลยครับผมแต่
โอ้โห
ทางด้านตัวของทีม MC นะครับผม Machinery เขาก็น่าจะรู้ตัวอยู่แล้วว่าต้องแก้อย่างไรครับผมอย่าไปกลัวนะฮะอย่าไปเกรงกลัวผมเล่นให้เข้มๆกันไว้แล้วก็
<laughs>
push minion wave ครับออกไปเรื่อยๆครับผมนะจ่าย skill ใส่ทางด้านฝั่งตรงข้ามเท่าที่มีโอกาสนะครับผม
ครับ อุ๊ย ขออภัยด้วยนะครับตอนนี้จะเป็นทางด้านของกากัสเบลบีนะไม่ได้ดูชื่อนะครับว่าไปอยู่ทางด้านของเลนกลางฮะแล้วก็แน่นอนครับว่ามีทางด้านของซิงเกตเป็น
อ่า ครับผม ใช่ครับ
last pick ใช่ไหม
อืม
make sense แล้วว่าทำไมเขาถึงไปทางด้านของ mid lane นะครับแล้วก็กากัสนี่มันค่อนข้างจะเป็นตัวทำลาย
ใช่ครับ
fight เหมือนกันนะแบบ Explosive Cask นี่คือโห
ใช่ครับ
วงแตกฮะ
Explosive Crack หรือไม่ก็ Fat Body Slam อะไรครับผมก็เป็นอะไรที่
ใช่ฮะ
ค่อนข้างโหดครับสำหรับเรื่องกากัส combo แบบ basic พื้นฐานของเขาครับ
แต่ต้องไปยิงกับคอกี้ครับ ก็ต้องปะเน้นในส่วนบาเลโล
อุ้ยแล้วก็นี่ครับผมยกกันอีกแล้วแล้วตายทันทีทันใดครับลูเซียนครับผมไหลต่อที่ดามิครับดามิโดนเข้าอีกแล้วโดนเบรเขาหรือเปล่าน่าจะจ่ายไปแล้วครับ
อุ้ย ภาพจำแทบจะเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะฮะใช่ครับว่าแบบว่าโดนโถมในช่วงของ
ทันทีทันใด อืม
เลนล่างนะครับนะ แล้วก็แบบเสร็จแล้วก็คือไปที่เลนอื่นมาโอ้แล้วตรงนี้ยังคงรอคอยกว่าจะปิดนาเมีย
อุ้ยแล้วแม่
ครับ
ครับผมก็นั่นแหละครับนามิครับ <laughs> เขาพยายามจะกลับครับผมแต่เหมือนเดิมครับเลนเด็กซ์ก็เฝ้าอยู่ครับผมใน timing เดิมๆนะฮะในขณะเดียวกันจาวานครับผมไปให้ความสำคัญในการไล่ครับผมทางด้านโลของแคทไทป์มากกว่านะครับผมเพราะว่าปล่อยทันซิงส์เนี่ย เลเวลเยอะนะครับผมหรือว่า item เยอะก็ไม่ใช่เรื่องดีเท่าไหร่ครับผมเพราะว่าตัวพิษเนี่ยมันค่อนข้างรุนแรงครับผมสำหรับทางด้านตัวของ Poison Trail นะฮะ
โอ้โหมัน อันตรายมากๆนะครับนะแล้วคือจังหวะเมื่อกี้นี่ค่อนข้างประมาทนะครับเพราะว่าเหมือนจะมาเปิดเผยตำแหน่งแล้วนะเลน X นะครับคืออ้อมมาทางด้านหลังอะหวังคิวแล้วมีแบบโอ้แรงดันวิญญาณในการจ้องจะฆ่าในสูงมากๆนะฮะ
ครับผม
แต่ก็กลับยากครับอย่างที่บอกว่าเป็นโอลาฟมันดันเข้าเลนสบายแล้วมันได้เข้าป้อมแบบชิวๆครับ
ครับ
โอ้แล้วเป็น 2-0 ด้วยนะตรงนี้คือเงินน่ะถูกจากทั้ง First Blood แล้วก็2 kill นี้เริ่มจะห่างกันมาอีกแล้วนะครับ MC Mercenary นี่อาจจะกลายเป็นภาพจำกว่าเกมที่แล้วอีกนะครับเพราะว่าตอนนี้เขามี2 carry ด้วยครับเขายิ่งมีโอกาสที่จะโดนกดดันหนักยิ่งกว่าเกมที่ผ่านมา
เอาละนะครับผมมาฮะ0-2ครับ เดินมาก่อนครับ score kill อาจจะไม่ต่างเหมือนเกมแรกครับเพราะว่าก็เรียนรู้จากความผิดพลาดครับท่าน MC Machinery ครับผมแต่ก็อย่าลืมว่าห้ามให้การเงินทิ้งห่างไปกว่านี้ครับนะฮะ แต่ความเสียเปรียบของด้าน Invade Esports คือถ้าการเงินเท่ากันครับผมมันเป็น
ใช่
double carry ครับยิ่ง late ก็รอยร้าวก็ยิ่งเพิ่มครับเพราะ item ของพวก damage ครับของด้านคอเกและลูเซียนครับจะค่อนข้างหนักครับผม เมื่อกี้จ่าย ultimate ไปครับลูเซียนครับเพื่อที่
เอา
โซนออกไปก่อนนะฮะ
ครับ บวกกันเลนกลางเดือดมากนะฮะ <laughs> ข้างล่างนี้ก็ คือกดดันทุกเลนนะครับอินเวดซึ่งก็ต้องเป็นอย่างนี้แหละครับ เพราะว่า2 carry เนี่ยปล่อยให้ได้เล่นฟรีๆ
ครับ
เงินมันจะถูกนำเอานะครับ แล้วตรงนี้เขาส่งสัญญาณกับลิฟเฮลอดครับ โอ้ นี่ฮะมารวมตัวกันใหญ่เลยครับ ไม่มีใครสนใจมังกรด้านล่างเลยฮะ โอ้
เหมือนก็จะยัง
เกิดมาพร้อมกันแท้ๆนะ
ใช่ครับ เพราะว่าเป็น double carry ครับ
ครับ
ยังไงก็ต้องปล่อย objective ครับ บางส่วนนะฮะ สู้ไปก็สู้ไม่ได้ครับตอนนี้ทางด้านโดของฝั่งMC Machinery ครับทำได้ก็ทนครับใน object แรกฮะ คือยังพอเสียได้ครับสำหรับทางด้านมังกรตัวนี้ครับ
ครับ
ไม่ใช่มังกรไฟ ไม่ใช่มังกร ที่สำคัญแต่อย่างใดฮะ วอเตอร์เจครับโอมาทูเซโกสไลด์แอนด์ไดส์ไปก่อนครับแล้วก็เปิดแฟตหนีไปเทียบผมเดอะควิกเน็ตตามชาบกันเลยทีเดียวผมแทบจะไม่ได้ไปไหนครับผมทูเซบอกว่าถึงเต็มที่แล้วผมแล้วก็เฟเทอร์ซอเปิดไปครับผมดึงเบ็ดคอร์เรอร์กลับมาอีกหนึ่งทีเรียบร้อยฮะทูเซ
เลนเนตันก็เลนเนตันแหละครับ ถ้าต้องเจอกับ CC สูงๆแบบนี้นะ
ครับ
คือมันมี CC อยู่ประมาณ 2-3 ชนิดนะครับ ทั้งแบบว่าลาเคนเองก็มี
ครับ
ทางด้านของ The Quickness นะครับ แล้วก็แน่นอนว่าแกน Entrance นะครับ ซายาเขาก็มีทางด้านของแบบ Blade Caller นะ แบบดึง CC ได้ทั้งนั้นเลย ปิดเอาอยู่ ก็เป็นจังหวะที่ดีครับ ให้เพื่อนเขาเนี่ยไม่ได้ทำมังกรอีกหนึ่งครั้งด้วยครับ แล้วก็ป้อมล่างถัดต่อไปเลยครับ
ครับ
วิ เหมือนว่าจะไปเสียโบนัสป้อมให้กับทางด้านของ MC Mercenary ที่เลนบนก่อนใช่ไหมฮะ เมื่อกี้พี่แบงค์ ครับ
น่าจะอย่างนั้นครับเพราะว่าช้ากว่าครับนะฮะเพราะว่าทางด้าน MC Machinery เนี่ยเขา อยู่กัน3ครับด้านบน ก็เลยตึงๆเรื่องการเงินอยู่นะฮะตอนนี้
รอบ ครับ เริ่มจะเห็นแล้วนะว่า MC Mercenary เหมือนจะแก้ได้นะครับ แต่ว่า
ครับ
ตอนนี้ยังอาการทรงๆอยู่ครับ เงินห่างประมาณ 2K นะ คอมแครี่ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดานะฮะ หัวเลี้ยวหัวต่อเลยครับจังหวะนี้ ว่าจะไปจุดที่ถึงแพ้หรือว่าจะกลับมานำในเรื่องของการเงินและพลิกกลับมาได้เป็นเกมแรกนะฮะ
ครับ บอลดึงกันไว้อยู่นะครับตอนนี้คุมไปด้านบนครับน่าจะ
โอ้แต่ว่าถ้า
group up กันทำการตีนะตรง turret เลยครับไม่สนใจแล้วครับตอนนี้อินเวดครับ ถือว่าจะไม่มีการผ่อนเกมฟาร์มสู้กับด้านของ MC Machinery ใดๆทั้งสิ้นครับเพราะว่า double carry ครับย้ำกันอีกครั้งนะฮะ ถ้าจะปล่อยอย่างนี้ก็
ใช่ครับ
มีแต่เรื้อรังซะเปล่านะครับผมตอนนี้ปล่อยถึงด้านริเพโรครับไปด้านบนครับผมนะเอ็กซ์คลูซีฟแคร็กไล่ถึงด้านตัวของมินเนี่ยนออกไปเลยครับแล้วอุ้ยจะเสีย turret อย่างเดียวครับแล้วนี่ครับเปิดมาพอร์ซเทลฟลิงย้อนกลับมาย้ำต่อโดนทางด้านโดของฝั่งครับผมดีไงดีครับคากรากริซึมเข้าไปผมแต่โพลิสแซครับผมพุ่งออกไปได้เอ็กซ์คลูซีฟแคร็กเข้าใจไปแล้วผมยังไม่ตามย้ำต่ออีกทีแคทไทยผมมันจะแฟดครับผมแต่นี่ครับงัดดึงกลับมาผมก็เกือบตายเหมือนกันครับผมทางฝั่งตัวของคอกิกับบัฟเอกับบอลเชสกำลังไล่ตามต่อฮะ ชุดใหญ่จริงๆครับออเรเจสบอก
พยายามทั้งแฟกแอนแดกแล้ว ครับเฮ้ย
รออยู่รออยู่ครับผมตามอยู่ครับผมแบทเทิลแดนซ์เข้าไปแล้วก็
โอ้โห
เรียบร้อยครับผมแรงจะจัดเลยฮะจังหวะนี้ครับผม
ครับ
ติดทางด้านของอีกไนมาอีกไนแผ่นนี้ค่อนข้างดีฮะ
ไม่มี ใช่ครับถึงแม้ว่าจะถูกปรับเปอร์เซ็นต์ลงเล็กน้อยครับแต่ก็ยังใช้ได้ดีอยู่เหมือนเดิมนะครับแล้วก็
ครับ
ทางด้านของคอกี้ยังไม่ได้เก็บใน ส่วนของแพ็กเกจด้วยนะจะสังเกตว่าคิลลี่เนี่ยค่อนข้างระยะสั้นมากครับ
ครับ
ก็เลยน่าจะจ่ายไปตอน fight แล้วนะครับผมแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือ ไปบวกกัน timing ของ โอลาฟด้วยนะแล้วแบบตอนนี้มันมีแต่ตัวที่แบบว่า tank fighter ช่วงต้นเกมนั้นเลยแบบโอลาฟแบบกากัสอย่างเงี้ย โอ้ช่วงนี้คือลำบากมากๆครับก็0-5อย่างต่อเนื่องครับ perfect game ยันประมาณ 7-8 นาทีครับ
อืม
อุลการเงินก็เริ่มเฮ้ยเดี๋ยวนะมันยังห่างกันอยู่เหมือนเดิมใช่ไหมประมาณแบบโอ้แต่ตอนนี้มีเพิ่มประมาณสัก 3K แล้วครับ
ใช่ครับเงินไม่ทิ้งครับอ่าเงินอาจจะยังไม่ทิ้งมากครับถ้าทิ้งมากเนี่ยน่าจะเป็นในเรื่องของ
ครับ
5K ครับผมแต่ตอนนี้อุ้ยขอบพอดีของเรื่องของแกนอินทรสครับแต่ก็ยังอยู่ในระยะ
อ๋อ
turret อยู่ครับเพื่อนตามย้ำ damage ไม่ทันนะ
โอ้โห เพิ่งสังเกตครับว่า item ของเรนิตันนี่ทำเอาเพื่อนลำบากเหมือนกันครับเพราะออกมาเป็นลูนคิงครับก็เลยกลายเป็นว่า
อ๋อ
ยืนให้ไม่ได้ฮะมันไม่ไหวครับ
ใช่ครับ
อืม
ส่วนใหญ่น่าจะเน้นไป
โอ้
all damage เลยครับกะว่าจะแบบจะเปิด pick off ไปจังหวะแรกครับผมถ้าบิวมาประมาณนี้ครับ คือแบบไม่กล้าแท้งไม่กล้าชนอะไรใดๆทั้งสิ้นครับผม
<laughs>
all in ฮะ
แต่แทงหนักทั้งนั้นเลยนะอินเวดนะ
เอาละ ครับ
ครับ
มาต่ออีกทีครับโอลาฟคาตากิซิมครับก็ไปสองบอกจะไททัลเวฟคอมโบครับแต่เขาถึงเหลือเกินผมแกเดนชาร์จเนี่ยผมครับยกไปสองอีกหนึ่งทีครับเกือบตายคู่หรือเปล่าครับโดนเผาไปครับเรียบร้อยครับริส และตอนนี้ครับนิรินว่ายังไงครับผมพยายามโพกสกิปไปในบูชครับผมแต่เจอบอดี้สแลมอีกครั้งครับผมเรียบร้อยไปแฟดออกหนีไปก่อนครับเบลบีแต่เบลบีตามโดนตามไล่จากนั้นทูเซปทูเซปเฉือนไปอีกครั้งครับผมและตอนนี้ไว้ครับผมคาเซต้าลูเรอร์ผมเข้ามาเก็บงานต่ออีกละรอบครับผมคอกีร่วงกันไปและนี้ทูสเต็ปครับผมโดนครับโดนขึงโดนดึงย้ำต่อแกนเดนทรานส์เข้าไปหรือเปล่าทางด้านประเทศแดนดึงกลับมาครับผมเดินเข้าเดินออกครับผมจังหวะคมจะจัดแล้วก็จุกเข้าจุกออกครับผมเหลือคนที่นะครับทูสเต็ปอยู่คนเดียวครับผมตอนนี้ บวกกันไปบวกกันมาจนนั่นลิสเกิดมาบอกแต่ก็ทำอะไรกับเทอร์เลตตรงนี้ไม่ได้ครับผมไม่สามารถ
ครับ
protect ได้ฮะ
โอ้โหยืนฟรีจัดเลยครับคือไม่ตายสักทีนะซาย่าคือแบบเขาพยายามเพ่งความสนใจไปเพื่อจัดการให้ได้แล้วครับแต่ว่าต้องยอมรับครับว่า <laughs> วอเตอร์เจสคือดีมากนะแบบเอ้ยจะโดนใช่ไหมก็แบบว่าเข้าไปเพื่อกันอย่างเดียวเลยนะแต่ทุกคนค้ำ VIP อย่างดีมากครับคาตากิซึมมานะ
ครับ
replay ตรงนี้แต่ว่าหนีออกมาได้แต่ไม่เคยได้รับ damage เลยคือเป็นซิงเกตได้ก่อนตลอดนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะเป็นทางด้านของกากาซอนมาโดดรับ
ครับ
damage ให้นะครับเนี่ย
อืม
บริสแลมต่อ
แล้วต่อเนื่องครับผมไม่หยุดยั้งครับผมมีการล้วงดึงกันไปครับใส่หนักจัดเต็มผมแต่แคทไทยผมถลับก็ไปเรื่อยผมโดนขนอมคาตากิซึมก็มาแต่ดูสิครับผมทางด้านของเรนเซครับผมครอบคนข้างครับผมเดบาเซียครับสับหมดเลยครับเรียบร้อยครับผมมาหมดทีมนะฮะ
เอ้า
โอ้ นะครับจังหวะรวดเร็วทันใจครับผมคือจะเป็นจังหวะไหลครับก่อนหน้านั้นเนี่ยคือด้าน MC Machinery เนี่ยพ่ายไฟไปรอบหนึ่งแล้วครับแล้วก็มา ไป force fight เขาต่อครับผมคือรู้อยู่แล้วว่าทางฝั่งตรงข้ามเนี่ย
ครับ
Invade Esport ตัวของ Ultimate ไม่มีครับในบางคนครับก็เลยแบบไหนๆก็สู้หน่อยแล้วกันนะผมแต่เป็นการสู้ที่ฝืนไปหน่อยครับผมนะในเรื่องของความต่างของการเงินในช่วงแรกครับมาดู replay กันครับผมซึ่งอย่างบนครับผมเขาน่าจะมีการสแกนผมแล้วก็เจอกันทั้งดงครับผมมีการ all in ใส่เข้าไปแล้วหนึ่งครับผมแล้ว Tidal Wave ครับทุกอย่างครับจัดหนักจัดเต็มผมแต่นี่ครับดูครับทางด้านตัวของฝั่งโอลาฟนี่ครับผมพี่แกกวาดหมดเลยครับผมแบบดุๆฮะเรียกได้ว่านะครับทำอะไรครับสวนไม่ได้เลยครับผมนะ โอลาฟนี่แกขั้นไป4คนเลยนะเมื่อกี้มีแค่เพียงทางฝั่งนี่ครับ
ครับ
เหมือนจะมีคนถลับเข้าไปนะเมื่อจังหวะสักครู่นี้ครับ
ใช
ให้ตาย่เถอะครับผม
ครับแล้วก็ คือคนเดียวรับมือหมดเลยรู้สึกจะเป็นเรนเล็กตันนะครับที่ลึกเข้าไปนะเพราะว่า
อา ครับ อืม
คนเดียวรับมือได้แต่อย่างที่บอกครับว่าตานี้เขาไม่ได้ออกของแท้งมาแล้วเป็น
อุ๊ย
damage แล้วจะไปรับมือขนาดนั้นนะไม่ไหวอะโอ้ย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 
underthrow เข้าไปครับ underthrow รัวๆครับผมแล้วก็พี่แกหยุดไม่อยู่ครับโอลาฟคาตากิซึมมาล็อกใส่ครับผมทางด้านเทอร์เลตสิครับเปรี้ยวซ่าไปหน่อยครับผมอย่างนี้ครับ
โอ้ย <laughs>
นะฮะโอ้โห
ครับผม
คนจะเอาอ่ะมันก็จะไม่ได้ผมนะครับ
มาโดน
แล้วก็ปาดปัดครับผมไทดัลเวฟผมคัดไป3ผมติด slow กันย้ำต่อครับผม knock up ไปอีก2 1ทีแต่ก็ว่าพี่เขาฮิวกันยับยับเลยครับผมไม่ไหวครับตอนนี้ร่วงไปครับทางฝั่งตัวของอันดีครับ ดิลิชี่ครับผมนะแล้วก็
โอ้ เสียดายครับ ใช่ฮะ
น่าจะ ไล่ครับเก็บเทอร์เทอร์เลกันต่อครับเพราะปั๊บบารอนชอยังอยู่ฮะ
ใช่แล้วครับก็ต้องรีบปิดบ้านให้เร็วที่สุดครับเมื่อกี้ช้าลงนิดหน่อยครับเพราะว่าเลนส์แตกแต่ตรงนี้จะพุ่งมาเอาอีกแล้ว
ครับ อควา กีซันครับผมมาไปก่อนหน้านั้นเมื่อกี้ครับผมแล้วก็มีคนลึกไปกับคาเซต้าลูเลอร์ผมกลับไม่ได้ผมลึกอีกทีครับผมและเบลบีครับโดนโฮกเรื่อยๆครับยังไงต่อต้องทางด้านของแกดินทรัสครับผมยกช่วยก่อนเบลบีบอดี้สแลมพุ่งออกไปฝั่งนี้ครับผมครับแบลสคอนออกไปอีกหนึ่งครับผมและรอดคู่ฮะ
โอ้โห รอดได้ตลอดเลยนะครับนะถึงจะเสียทางด้านของซาย่าไปก็ตามครับแต่ว่าได้ป้อมมาแบบคุ้มค่ามากครับตอนนี้คือ
<laughs>
turret เหลืออยู่นะครับแค่เลนล่างเท่านั้นเองนะเลเวล 3อยู่แค่นั้นเองฮะ
ครับ แล้วก็แถมทางด้านตัวของ Inferno Dragon ไปด้วยเนาะใช่
และได้ทางด้านของมังกร ไฟครับ ครับ damage มาเดือดแน่นอนครับอารมณ์แบบเกมนำแล้วยังได้ Inferno Dragon ด้วยฮะ ของชอบของโอลาฟก็เลยครับพูดเลยว่าตานี้คือฟันยับจัดเลยตาเมื่อกี้พลาดนิดหน่อยตรงที่ไปเจอกับลิกส์นะที่แบบมี
ครับ อา
อควาวิซันนะก็สะกดเอาไว้นะครับนะแต่ ถึงได้ไปเสียก็แต่เขาทำดีมากนะเพราะว่าเป็นการ space ให้เพื่อนเนี่ยปิดป้อมกลางไปได้อย่างรวดเร็วมากๆนะไหลมาที่ป้อมบนได้แบบเฉียบขาดนะ ตอนนี้ดูเหมือนว่าน่าจะได้คืนยากแล้วครับ
หลายต่อหลายครั้งครับผม หลายต่อหลายครั้งครับทางด้านตัวของฝั่ง
ครับ
MC Machinery เขาแบบ เหมือนประมาณว่าพยายามจะครอบพนันโอลาฟแหละเป็นการแก้ทางผมแต่อย่าไปลืมว่าเขามีซินส์ครับผมทำให้แบบพอซันเทลครับเดินแบบผิวๆนี่ครับมันแรงเกินครับผมแล้วก็ยืนไม่ไหวครับผมอุ้ยโดนติดขอบไปสองครับจังหวะเมื่อนี้สักครู่นี้ครับยังไงต่อแต่ก็มีเทเลตค้ำไว้อยู่ครับบวกนานไม่ได้ครับผมโอ้โห
โอ้โห
แล้วนี่พี่แกเอาตายเลยนะ เข้าไปขนาดนั้นครับผม
ครับ แค้นฝังลึกจัดเลยแคทไทนะช่วงแรกรับ
เออ
damage เกินนะตอนนี้ได้มีโอกาสฆ่าก็เอาบ้างนะอู้แล้วช็อตเมื่อกี้ครับคือเลนส์โดดลึกไปจนแบบว่าเลนนิตันทูสเต็ปนะที่แบบปกติต้องโฟกัสกับการ fight นะคือต้องไปเอาเดี่ยวครับเพื่อที่จะหยุดยั้งให้ได้นะไม่งั้นคือแบบโซนก็จะยิ่งแตกหนักไปมากกว่าเดิมนะ
ครับผม
โอ้โห damage มันเอาจัดมากๆครับตอนนี้นะโอลาฟแล้วมาไหลต่อที่บารอนชอครับ รู้สึกว่าจะตัวที่2 แล้วด้วยนะตอนนี้คุ้มๆเลยครับผมนะดันยาวๆครับแล้วเหลืออยู่
เอาละ
turret เดียวด้วยนะครับกับอีกหนึ่งนาNexus ครับ
เอาละครับมีการบวกกันอยู่ครับยังไง ไล่กันแบบยับยับผมละลายไปเลยครับนี่รีนครับผมโอ้โหลูเซียนครับผมพี่แกไม่ได้ยืนแล้วดามีครับผมคู่กับเขาไปแล้วเรนตันเข้ามาโดนบอดี้สแลมผมกระแทกเข้าไปแล้วก็หายไปเลยฮะ หายไปกับกลางดงครับผมตอนนี้ครับก็ต้องกันครับผมก็ต้องกันอย่างเดียวแล้วแต่ก็เอาชีวิตเข้ามากันครับผมเป็นเนื้อมนุษย์ครับยังไงก็ต่อดีและทางด้านนี้ครับปริงครับดึงกลับมาต่อครับแล้วก็โดน knock up และเป็นอินเวดอีสปอร์ตครับ2-0ครับผมปิดไปแบบคมๆครับแม้ว่าเกมนี้จะค่อนข้างหน่วงหน่อยครับผมแต่ก็ยังคุม timing ได้ดีเหมือนเกมที่ผ่านมาครับ Invade Esport ครับ
ใช่นะครับการกดดันดีนะครับ Objective คือดีมากๆครับแทบไม่มีส่วนไหนเลยนะที่เขาผิดพลาดไปมันก็มีแค่จังหวะที่ จ่ายเยอะนะแล้วอาจจะไปตายในป้อมบ้างนะครับหรือในโซนเขาบ้างซึ่งหลายๆครั้งเนี่ย ที่เสียไปก็เป็นการ space ให้เพื่อนไปทำ object อื่นด้วยซ้ำไปนะครับนะดูในส่วนของ
ครับ
stat ตรงนี้กันนิดนึงนะครับโอ้โห VIP นะเอ้ย MVP มาเลยนะครับลาเคนครับเพราะว่าตอนนี้ครับพี่แกโดดยับโดดช่วย
ครับ
carry โดดช่วยทุกตำแหน่งนะเพื่อที่จะ
อ่า
ทำให้เกิดเป็น score kill ขึ้นมานะแล้วก็หลายๆครั้งประสบความสำเร็จแถมพี่แกเองไม่เคยตายเลยด้วยฮะ
โดดยิบยับครับผมคนนี้โดดยากกว่าเกมที่แล้วนะแต่เกมนี้แบบเหมือนประมาณว่าจังหวะเข้าช้ากว่านิดนึงครับผมรั้งจังหวะไว้ให้ทางด้านตัวของโอลาฟครับกับทางด้านซิงส์เข้าไปปรูพรมก่อนนะฮะอย่างไอ้
ครับ ใช่ครับ ครับ ครับ
Poison Trail นะครับผมนะฮะทำให้ฝั่งด้าน MC Machinery เนี่ยตัวแท้งหนีบางตัวยืนไม่ได้ผมก็เป็นเหตุผลว่าทำไมทูสเต็มเนี่ยต้องไดเข้าไปลึกครับในบางช่วงบางตอนเพราะมันยืนไม่ได้จริงๆครับผมส่วนทางด้านจาวานโฟเนี่ยไม่อยากจะครอบทางด้านซินส์อยู่แล้วครับผมไปครอบ จัดการด้านโอลาฟมากกว่าส่วนโอลาฟก็เหมือนว่าจะยืนไหวๆแหละครับเพราะว่าเขาแบบ
ใช่ครับ
มีในเรื่องของการ CC ด้วยนะครับผมแล้วก็มีเพื่อนเนี่ยคอย support แล้วผมแล้วก็ spam CC อย่างหนักหน่วงครับผมและนี่ครับวอเตอร์เจสครับผมฆ่าไป4ตาย0 assist 16ครับผมเป็น assist king นะฮะราคาของเขา โก 10,000 ครับผมก็ถือว่าเยอะมากๆแล้วครับสำหรับทางด้านของตำแหน่ง support ครับผม Player of the Match What the Jet Invade Esport ครับ
ผมว่าตานี้นะหนึ่งตัวละครนะครับที่ถูกรบกวนมากที่สุดเลยก็คือ J4 นะครับ MC Mercenary เพราะอย่าลืมว่าทางด้านของ Innovate เนี่ยเขาก็มีในส่วนของกากัสเนาะแล้วก็มีทางด้านของลาเคิลที่คอย save เวลาเขาจ่าย Ultimate Cataclysm มาอย่างมาก ไม่ว่าจะเป็น ทางด้านของExplosive Case นะครับนะลาเคิลเขาก็มีทางด้านของ Quickness ที่แบบเข้าไปยกหรือไป stun แล้วก็มีแบบยกด้วยนะครับ อย่าง Grand Entrance นะครับมี skill ช่วยเยอะมากเลยนะด้วย timing ของโอลาฟด้วยนะครับ เกมจะค่อนข้างคล้ายกันกับในส่วนของเกมที่ผ่านมาเลยนะครับ คู่นี้แบบเหมือนกันเป๊ะนะครับเพียงแต่ว่าเกมนี้เนี่ยจะแพ้ทุนนิยมหนักกว่าเดิมเพราะเลือกมาเป็น2 carry ซึ่งต้องการเงินที่แบบอย่างน้อยก็ต้องไล่ตามตูดเขาติดๆนะฮะแต่พอเป็นเกมที่มันตามเยอะจัดๆก็กลายเป็นว่าเสียหายหลายแสนครับ
ครับผมละฮะก็จบลงไปครับผมสำหรับในคู่ที่ 4 ของวันนี้ครับ MC Mercenary ครับพ่ายให้กับท่าน Invade Sport ไป 0-2 ครับผม อย่าเพิ่งไปไหนกันครับผม ยังมีคู่สุดท้ายของวันนี้ครับ เป็น Third Party Gaming ครับผม เจอกับทางฝั่ง King of Gamer นะครับผม พักกันสักครู่เดียวครับ เดี๋ยวกลับมารับชมกันต่อในศึก ESL Mobile Open 2021 ครับ Fall Season Thailand ครับ